ราบใดพี่น้องประชาชน ไม่ได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ในการกำหนดนโยบาย ของรัฐบาล มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ให้จะแก้ปัญหาได้แต่ณวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ ภายใต้การนำของท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พยายามดูพยายามที่จะให้ ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาที่เหลือนิดหนึ่งเพราะว่าผมเป็นคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นคนที่จะต้องพูดปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะในแนวทางในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับฝ่าย กองกำลังได้รับทราบ ผมขออนุญาตเรียนว่าโดยเฉพาะการใช้กำลังกดดัน ใช้กำลังกดดันตรวจค้น สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะเห็นภายใต้รัฐบาลนี้ก็คือการมีศูนย์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทั้งตำรวจทหารและปกครอง เป็นการให้ได้ข้อมูลให้เป็นเอกภาพให้เป็นเรื่องเดียวกันนำไปสู่กระบวนการการตรวจค้นปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดมาก่อนหน้านี้เกิดจากการ ฐานข้อมูลเป็นคนละทิศคนละทางในเมื่อฐานข้อมูลเป็นคนละทิศคนละทางนำไปสู่ในการกระบวนการในการจับกุม ได้คนที่ไม่ตรงตามเป้าหมายและบางครั้ง การกดดันที่ขาดข้อมูลทำให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบจนต้องหนีไปเป็นแนวร่วมกับขบวนการ ที่มีปัญหากับรัฐบาลในขณะนี้ก็มากมาย ท่านประธานครับ สิ่งที่สำคัญคือการผดุงความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชน กลไกของรัฐณต่อไปนี้ การเดินแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปข้างหน้า ต้องคุมสติ ต้องคุมอารมณ์ ไม่ทำร้ายประชาชน แต่หากมีการกระทำความผิดซึ่งเกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนโดยตรง สิ่งที่สำคัญคือต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามกระบวนการกฎหมายนำตัวขึ้นศาล อย่าไปใช้ ตามกระบวนการที่เขาบอกว่าใช้อำนาจเหนือกว่ากฎหมาย ท่านประธานครับสิ่งเหล่านี้ที่ผมอยากจะฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะฮะว่าต้องทำความเข้าใจ สิ่งที่สำคัญประเด็นต่อมาณวันนี้ทำอย่างไรที่จะชนะใจกับพี่น้องประชาชนได้การให้เกียรติ การให้พื้นที่ ให้เกียรติและศักดิ์ศรี ของความเป็นคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องมีเท่าเทียมกันกับภูมิภาคอื่น ท่านประธานฮะสิ่งที่สำคัญคนที่จะไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องเรียนรู้ทางวัฒนธรรมการศึกษาความเป็นอยู่แม้กระทั่งในด้านการศาสนา ท่านประธานทราบไหมครับว่าบางครั้ง การวิพากษ์วิจารณ์ ในเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในด้านศาสนา ต้องมีความระมัดระวังและอยู่บนพื้นฐานที่เป็นจริง ท่านประธานครับกรอบเวลาที่สั้นๆปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็ขออนุญาตเรียนถึงหน่วยงานที่นั่งรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ว่า ท่านจะต้อง ปรับปรุงและความเป็นเอกภาพ ปรับปรุง และความเป็นเอกภาพหน่วยงานและกลไกของรัฐในพื้นที่ให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นเอกภาพให้ได้ และ การให้เกียรติ กับผู้นำ ชุมชนผู้นำด้านศาสนา สิ่งที่สำคัญที่สุดผมดูและการนำการเมือง ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะการใช้กำลังอย่างเดียวการใช้ระบบฟันต่อฟันผมเชื่อว่าการใช้ระบบฟันต่อฟันมีแต่จะนำไปสู่ปัญหาที่เพิ่มเติมมากขึ้นเท่านั้น การใช้สติการใช้ปัญญาการใช้ความจริงเข้าไปแก้ปัญหาใช้ความจริงใจเข้าไปแก้ปัญหา บนพื้นฐานของความเป็นจริงการแก้ปัญหาถึงจะจบ สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมอยากจะฝากและผมเห็นแล้วว่าในแนวทางในการแก้ไขปัญหาของกองทัพบกณวันนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากก่อนหน้านี้กันอย่างมากมาย สิ่งที่สำคัญรัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นอันดับที่ต้นๆรองจากอันดับเศรษฐกิจของประเทศในขณะนี้ท่านประธานช่วงที่เวลามีขีดจำกัดในขณะนี้ผมขออนุญาต ฝาก ไว้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบว่า ความสมานฉันท์จะเกิดขึ้นได้บนพื้นฐานของความเป็นจริง ความยุติธรรม ความเป็นธรรม ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการควบคุมกลไกของรัฐอย่าใช้อำนาจเหนือกว่ากฎหมายไปทำร้ายพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ